เนี่ยก็เพราะว่าไปอ่านข่าวเจอมา ว่าทาง Apple เนี่ยเขามีปัญหา <laughs> ที่ต่างประเทศ
ครับ
ก็คือ network ปัญหาเรื่อง network กับการ
อ่าฮะ
งั้นแล้วก็แต่ว่าของ Android เนี่ย ตอนนี้เพิ่งเพิ่งเริ่มทำตลาดจริงจังของต่างประเทศใช่ไหม
ครับจริง จริงๆ Android ทำมาปีกว่าแล้วครับก็ถ้าเกิดในอเมริกาเนี่ยเอ่อคนก็จะรู้จักชื่อของ
อืมอืม
จี วัน ก็คือตัวแรกที่ทำกับ
ค่ะ
เอช ที ซีครับก็ทำมาได้สักพักนึงแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดจะพูดถึงบูมจริงอ่ะคงมาช่วงที่ Motorola ปล่อยตัวที่เรียกว่า Droid ออกมา
ค่ะ
ซึ่งเป็นตัวที่เรียกว่าปลุกกระแส Android ให้เกิดอย่างจริงจัง
ล่าสุดก็คือ Nexus วัน
ใช่ครับ Nexus วันก็เป็นตัวแรกที่ Google ลงมาทำเอง
อืม
แต่ก็เป็นจ้างให้อ่าทาง เอช ที ซี ผลิตให้
อ๋อ
ครับ
ค่ะ แต่ว่าวันนี้เราคงไม่ได้มาวิเคราะห์ฮาร์ดแวร์จริงๆก็น่าวิเคราะห์เหมือนกันเนอะ
ครับ
แต่ว่าเอาเป็นว่าโมเดลธุรกิจก่อน เพราะว่ากรณีศึกษาของ Apple น่าสนใจ คือกลายเป็นว่า network ของ เอ ที แอนด์ ที ถล่มทลายไปจากการใช้ คือมือถือสมัยก่อนเวลาเราใช้เนี่ยเราก็จะใช้ Hello เอส เอ็ม เอส อะไรกันจิปาถะไป แต่ว่าไม่ได้มีมาใช้แอปทั้งวันทั้งคืน
ครับ
ออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ ก็เลยเป็นสาเหตุให้ network ของ เอ ที แอนด์ ที มีปัญหาที่อเมริกา
ครับ
เล่าให้ฟังนิดนึงดีกว่า ไม่รู้ <laughs> อ่ะเล่าเอง
ซึ่งจริงๆ จริงๆจริงๆอ่าช่วงสักประมาณปีหนึ่งที่ผ่านมาอ่า
ค่ะ
ซี อี โอ ของ เอ ที แอนด์ ที เนี่ยเขาเป็นคนพูดเองเลยว่าการที่เขาได้
อืม
Exclusive Deal กับ Apple เนี่ย
ค่ะ
ทำให้ฐานลูกค้าเขากับรายได้ของเขาในส่วนของ Data เนี่ยสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ
อืม
ซึ่งซึ่งเขาค่อนข้างชอบดีลนี้มาก
ค่ะ อันนี้คือแค่นั้นใช่ไหม ดิฉันเล่าต่อก็ได้นะคะ <laughs> คุณวรวิสุทธ์อาจจะไม่อยากเล่า กลัวกระทบกับหน้าที่การงานหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเล่าเองก็ได้นะคะ <laughs> ก็คือว่า ก็คือว่า ดีแท็กกำลังจะขาย iPhone ไม่เกี่ยว
อ่าใช่ครับ
อ่ะโอเค เล่าก็ได้นะคะ ตามข่าวแล้วกันนะคะ คือถ้าเกิดว่าใครได้อ่าน Business Week ฉบับเดือนกุมภาพันธ์
ครับ
มีคอลัมน์หนึ่งเขียนเอาไว้นะ โดยคุณปีเตอร์เบโรแล้วก็คุณโอกาคาริฟนะคะ เป็นคอลัมนิสต์ของ Business Week Bloomberg มั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะคะ เขาก็เขียนวิเคราะห์ไว้แหละว่าคือปัญหา เอ ที แอนด์ ที เนี่ยจะรับมือกับคนที่ใช้ เขาใช้คำว่าเสพติด iPhone เลยนะคือทุกวันนี้เวลาใช้
อืมครับ
iPhone นี่คือเราไม่ได้ใช้แค่
ไม่ได้ใช้แค่คุยแน่นอน
Data ทำเดียว เรามีมัลติมีเดียใช่ไหม
เรามีมัลติมีเดีย
จริงๆใช้คุยน่าจะเป็นส่วนน้อยไปด้วยซ้ำ
อืม เออ จริง
น่าจะเป็นการเล่นแอปพลิเคชันอะไรมากกว่าจะเป็นหลักด้วยซ้ำ
ที่มันต้องการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตตลอดเวลาเนี่ย
อืม เรื่องนี้มันจะเกิดกับ
มากกว่า
Black เกิดขึ้นกับ BlackBerry ด้วยมั้ง เพราะว่าทุกวันนี้ BlackBerry ก็ไม่เคยใช้คุยเลย <laughs> ไม่ได้แบบ ไม่ได้เคยใช้ฮัลโหลเลยอ่ะ
ซึ่งทุกวันนี้ BlackBerry ไอตัวบริษัท RIM เนี่ยผู้ผลิตเนี่ยก็เจอปัญหาคือ network ล่มบ่อย
อืมอืม
ล่มบ่อย ซึ่ง
แล้วจะเห็น
อืม
ล่มแต่ละทีก็เป็นข่าวดังไป
ว่ายิ่งอืม
อืมอืมเขาบอกว่าคอลัมน์นี้สองท่านที่เขาเขียนไว้นะเรื่องของการจราจรติดขัดเนี่ยเอ่อคลิปวิดีโอสั้นๆ
ทั่วโลก
คลิปหนึ่งเนี่ยจะต้องใช้ bandwidth คือสมมุติเราเอา iPhone มาดูคลิป YouTube หรืออะไรเงี้ยนะ
ครับ
คือคงไม่ใช่เฉพาะ iPhone หรอกทุกมือถือก็อาจจะเป็นหมด เอ่อ ต้องใช้ bandwidth เทียบกับการส่งข้อความ ห้าแสน ข้อความทีเดียว คือสมมติเราดูคลิปวิดีโอเนี่ย
ใช่
มันจะใช้พื้นที่การจราจรเนี่ย เหมือนกับเยอะอะ
ครับ
ส่งเท็กซ์ถึง ห้าแสน เท็กซ์ด้วยกันนะคะ แล้วก็บอกว่าในช่วง สาม ปีตั้งแต่ iPhone เปิดตัวเนี่ยนะคะ อัตราการรับส่งข้อมูลบนเครือข่ายของ เอ ที แอนด์ ที พุ่งสูงขึ้นถึง ห้าพันเปอร์เซ็นต์
อืม
อืม
แต่ตอนนี้ เอ ที แอนด์ ที เขาปรับปรุง network แล้วนะคะ ก็ต้องแก้ไขกันไป ทีนี้โมเดลของ iPhone เป็นยังไงคะ ทำ แล้วมันเกิดอย่างนี้เพราะอะไรคะ ตอน ตอนที่เขาเปิดตัวเมื่อ สาม ปีก่อนตอนนู้น
จุดเริ่มต้นคงจะมาจากแนวคิดหลักของสตีฟ จ็อบส์ที่คิดว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ย
อืม
เป็นสิ่งที่จะเป็นเทรนด์ของของการใช้งานโทรศัพท์มือถือ
ค่ะ
ซึ่งในช่วงนั้นเนี่ยมีผู้ผลิตโทรศัพท์มือถือหลาย ๆ เจ้าก็คือก็คิดแต่ว่าไม่สามารถทำออกมาได้ในลักษณะที่ Apple ทำก็คือทำให้มันใช้ง่ายนะครับ
ค่ะ อืม
ทำให้มือถือ Apple ของ iPhone เนี่ย iPhone เนี่ยมันทำให้คนใช้ไออินเทอร์เน็ตเนี่ยสูงขึ้นมาก
อืม
จากเดิมเนี่ยคนอาจจะแค่ดูเว็บนิดๆหน่อยๆเช็คเมลนิดๆหน่อยๆกลายเป็นแบบว่าอ่ะเปิดเว็บทุกวันเข้าเมลอ่านข่าวแชทดูคลิปวิดีโอโซเชียลเน็ตเวิร์กกับเพื่อน
ค่ะ อืม
คือจะมีปริมาณการใช้ข้อมูลค่อนข้างสูง
อืม
ไอไอตัวเนี้ยเป็นจุดคิดที่ที่เขาคิดว่าเออพอพอเขาสามารถจุดกระแสการใช้ข้อมูลสูงๆแล้วเนี่ยน่าจะไปจับกับโอเปอเรเตอร์เพื่อจะขอแบ่งรายได้ตรงนั้นอะ
อืม
มาสู่กระเป๋าเงินของเขา
แล้วคือตอนนั้นเนี่ย Apple ก็ไม่เคยทำ mobile ด้วยใช่ไหม
ไม่เคยทำ mobile ใช่ครับ
คุณวรวิสุทธิ์มองว่ามัน เออ คือเขาประเมินตลาดแบบต่ำไปหรือเปล่า คือแบบเขา เขาจะคิดหรือเปล่าว่า iPhone มันจะถล่มทลายใช้กันแพร่หลายขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย ตอน ตอนคุณสตีฟ จ็อบส์ตอนเขาประเมินตอนนั้นอะ
คิดว่าคิดว่าสตีฟจ็อบส์น่าจะมองตรงนั้น
อืม
เนื่องจากอ่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่บูมเว็บ สองจุดศูนย์ ช่วงนั้นก็คือกำลังบูม
ค่ะ
ซึ่งอุปกรณ์อะไรที่มันติดตัวคนเนี่ย
อืม
ไม่สามารถตอบโจทย์ที่ใช้อินเทอร์เน็ตตลอดเวลาได้
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นค่ายของ Windows Mobile เนี่ยกดเว็บก็คือใช้งานยากคนก็ไม่อยากใช้
ครับ
เขาก็เลยคิดขึ้นมาว่าทำให้มันให้มันใช้ง่ายๆแล้วคนติดแล้วพอติดปุ๊บเนี่ยมันก็จะเริ่มเกิดรายได้ที่เรียกว่า
อืม
Data พวก จี พี อาร์ เอส พวก สามจี อะไรพวกนี้ก็คือค่ายมือถือก็จะชอบ
ฮะ แต่พอมันติดแล้วมัน มัน มันเหมือนกับ network โตไม่ทันกับเครื่องลูกข่ายหรือความนิยม
อาจจะเป็นเพราะปริมาณการใช้ข้อมูลเนี่ยสูง
หรือเปล่า ฮะ
เพิ่มขึ้นมากคนก็จำนวนเยอะขึ้นด้วยแล้วคอนเทนต์ที่ใช้แต่ละอันเนี่ยอาจจะเป็นวิดีโออะไรซึ่งมากขึ้น
ครับ
ทำให้ปริมาณคือค่อนข้างสูงเราขยายไม่ทันด้วยส่วนหนึ่ง
อืม จริงแล้วจริงๆแล้ว Business Model เอ้ย Business Mobile ขออภัยครับ โมเดลของของ iPhone ของ Apple เนี่ย ในระยะต่อไปเนี่ยเขาจะทำยังไง แล้วในเมื่อมาเจอปัญหานี้แล้วเขาจะแก้ยังไง
จริงๆแล้ว อันนี้คือถือว่าเป็น แนวโน้มที่ที่ดี ที่คนเนี่ยหันมาใช้ไอ้พวก Data มากขึ้น
ครับ
คือเสพคอนเทนต์อะไรก็ตามเนี่ย ทางแก้ก็อาจจะเป็นที่โอเปอเรเตอร์ด้วยส่วนหนึ่ง
อืม
ซึ่งก็ต้องทำให้ รองรับลูกขายลูกค้าเนี่ยเยอะๆมากขึ้น
ผมหันกลับมาดูบ้านเราเนี่ยนะครับ คือคือ network เราก็ยังไปไม่ถึงไหนที่แบบว่าจะให้มันเป็น สามจี แล้วก็แบบว่าทั่วไปหมด
ครับ
มีการแข่งขันมากมายได้ติดกฎมงกฎหมาย
ครับ
แล้วจะมีเครื่องเข้ามานี่มันโอ้ ไม่หนักใจโอเปอเรเตอร์
ก็จริงๆแล้วช่วงเริ่มต้นเนี่ยคือมันต้องเรียนรู้ว่า demand ของลูกค้าจริงๆอ่ะมันเยอะขนาดไหน
ครับ
คือคงจะไม่ถึงขนาดว่าเข้ามาเปี้ยงลูกค้าทั้งหมดห้าสิบหกสิบล้านเนี่ย
ฮะ
แปลงมาใช้ สามจี หมดก็คงไม่ใช่ก็คงมาช่วงหนึ่งระยะหนึ่งซึ่งก็จะมีเวลาให้คิดว่าเอ้ย ถึงเวลาที่จะต้องขยายแล้วนะอะไรเงี้ยเขาก็ plan ไปเรื่อยๆ
ฮะ
ค่ะ ทีนี้มาทางฝ้ากของ
Android
Android บ้างของของของ
ครับ
iPhone เนี่ยเขาไปใช้แชร์จาก Operator
ครับผม
นะคะ ของ Android นี่เขาเป็นยังไงคะ นี่ Android นี่คืออ๋อนิดนึงโน้ตไว้ คือแนวคิดของทาง Apple เนี่ย เคยมีความคิดเคยมีคำพูดคำหนึ่งที่บอกว่าวิศวะเอ่อ engineer กับ Marketing เนี่ย คือจะไปจะไม่ค่อยไปด้วยกัน
อ่า
อ่า ทีนี้ในฝ้ากของ Apple เนี่ยน่าจะเป็น Marketing เพราะคุณ Steve Jobs เนี่ยเขาจะเป็นหัวการตลาดนะคะ
ครับ
แต่ว่าทางฝ้ากของ Google เนี่ยจะเป็นฝั่งเทคนิคอะ
เทคนิคอลจ๋าครับ
ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะสะท้อนเลยว่าสอง สองแพลตฟอร์มเนี้ย มันจะต่างกันนิดนึง
ครับ
ในการก้าวเข้ามาสู่ตลาดใช่ไหมคะ
แต่ว่าจริง